สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนเลยนะคะ Hi Student ค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนั่นเอง วิชาภาษาอังกฤษของเราในวันนี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่อง ตัวอักษรขึ้นต้นคำศัพท์นั่นเองค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมคะว่าตัวอักษรของเรามีตัวอะไรบ้าง และใช้ตัวอะไรในการขึ้นต้นคำศัพท์แต่ละคำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอ้โห ขึ้นมานะคะ รูปแรกนะคะเด็กๆ เจ้าตัวอะไรเอ่ย หูยาวๆนะคะ มีฟันหน้าสองซี่นะคะ เด่นเลยแบบนี้ใช่ไหมคะ กระโดดด้วย ตัวนี้คือตัวอะไรคะ กระต่ายอ่าเด็กๆคะกระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ Rabbit อ่า rabbit กระต่ายนั่นเองนะคะ rabbit สะกดยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยอ่าตัวนี้นะคะ R A B B I T นะคะ rabbit แปลว่า เจ้า อะไรคะ กระต่ายนั่นเองค่ะ rabbit ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรลูก ตัวสีแดงเลยที่คุณเมย์ขีดเส้นใต้ไว้ตัวอะไรคะ ตัว R นั่นเองค่ะต่อมารูปอะไรเอ่ย โอ้โห โอนเอ็นมาเลย อะไรคะ เด็กๆเห็นตามข้างทางเยอะแยะเลย อันนี้เราเรียกว่าอะไรลูก ดอกไม้นั่นเองอ่ะดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ เด็กๆออกเสียงพร้อมกันนะลูก ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่า flower flower นะคะอ่า flower ภาษาอังกฤษ F L O W E R flower นะคะ flower แปลว่าอะไรคะ แปลว่า อะไรลูก ดอกไม้นั่นเองอ่ะเด็กๆคะช่วยคุณครูเมย์ดูหน่อยได้ไหมคะ flower ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ สีแดงๆตัวอะไรลูก ตัว F นะคะ ตัว F นะลูกนะ flower นะคะ ก็คือตัว F นั่นเองต่อมา โอ้โห เจ้าตัวนี้คือตัวอะไรคะ ที่เขาเอาไว้ใช้ไถนาใช่ไหมคะ มีเขาสองเขาแบบนี้นะคะ เราเรียกเขาว่าอะไรลูก น้อง น้องควายนะคะ น้องควาย น้องควายภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก buffalo Buffalo นะคะ buffalo นะคะ มีตัว B U F F A L O buffalo buffalo แปลว่าน้อง อะไรคะ ตัวอะไรลูก ควายนั่นเอง ควายที่เราใช้ไถนาใช่ไหมคะ แล้ว buffalo ของเราขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรลูก ตัวแรกที่คุณครูขีดเส้นใต้ไว้ตัวสีแดงๆตัวอะไรคะ ตัว B นะคะ ตัว B นั่นเอง B buffalo นะคะ B buffalo นะคะอ่าต่อมาเจ้าตัวนี้เอาบินกระพือปีกใหญ่เลย ตัวอะไรลูกสีสันสวยๆ มีปากแบบนี้นะคะ ปากใหญ่ๆหน่อย แล้วก็มีสีสวยๆ หางสวยๆเลย มีหลายสีเลย เราเรียกเขาว่านกอะไรคะ นกแก้วนะคะ นกแก้ว นกแก้วภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก parrot parrot นะคะ P A R R O T parrot แปลว่า นกแก้วนั่นเองอ่านี่เป็นนกแก้วนะคะ สีสันสวยๆ เด็กๆเคยเห็นใช่ไหมคะอ่ะ parrot ของเราขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ เด็กๆ ตัวที่คุณครูเมย์ขีดเส้นใต้ไว้สีแดงๆ ตัวอะไรลูก ตัว P นั่นเอง P parrot นะคะ ตัว P นะคะลูกอ่าต่อมานะคะ รูปนี้คือรูปอะไรคะที่เอาไว้กันฝนได้ด้วย บางคนก็ใช้กันแดดใช่ไหมคะ เราเรียกเขาว่าอะไรลูก ร่มนั่นเองอ่าร่มภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก umbrella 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 มีตัวอะไรบ้างคะ U M B R E L L A umbrella แปลว่า ร่มนั่นเองนะคะ ร่มหรือว่า umbrella ของเราขึ้นต้นด้วยตัวอักษรอะไรคะ ตัวสีแดงๆ ตัวอะไรลูก ตัว U นะคะ ตัว U U umbrella นั่นเองนะคะ ต่อมาอ่าคำศัพท์คำนี้ตัวอะไรเนี่ย เด็กๆคะสังเกตนะคะ ตรงก้นของเขาจะมีเหล็กแหลมๆนะคะ เด็กๆไม่ควรเข้าใกล้นะคะ เวลาเขาต่อยขึ้นมานี้อาจจะบางคนแพ้นะคะ อาจจะเกิดอันตรายต่อชีวิตได้นะคะ แต่ว่าเขาเนี่ยผลิตน้ำผึ้งด้วย เขาคือตัวอะไรคะอ่าผึ้งนั่นเองก็คือผลิตน้ำหวานหรือน้ำผึ้งใช่ไหมคะ เจ้าผึ้งของเรา ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก B อ่ะ B นะคะ B ผึ้งนะคะ B สะกดด้วย B E E B แปลว่า ผึ้งนั่นเองค่ะ B ผึ้งนะลูกนะ อ่ะ B ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรลูก สีแดงๆตัวอะไรคะ ตัว B นั่นเองนะคะ B B ผึ้งนะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ กิจกรรมของเราไม่ยากเลยเด็กๆก็สามารถทบทวนพร้อมกันได้นะคะ และเดี๋ยวเรานะคะทำไปพร้อมๆกันเลยนะลูกนะ วันนี้นะคะใบงานของเราเขาบอกว่าให้เด็กๆนักเรียนนะคะ ฝึกเขียนตัวอักษรขึ้นต้นคำศัพท์ไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวอักษรของเราเริ่มจากคำแรกเลยนะคะคำแรกคือตัวอะไรเอ่ยมีหูยาวๆกระโดดไปมา ตัวอะไรคะลูก กระต่าย กระต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ rabbit อ่า rabbit กระต่าย rabbit ขึ้นต้นด้วยตัวอะไรคะ ตัว R R rabbit นะคะ R rabbit นะคะ เด็กๆก็เติมตัวอักษรตัว R ลงไปนะคะ อ่า คุณครูเมย์มีตัวอย่างให้ดูนะลูกนะ ค่อยๆเขียนไปพร้อมๆกันนะคะ วิธีการเขียนตัว R นะคะ เด็กๆ คุณครูจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะลูกนะ วิธีการเขียนตัว R นะคะ ให้เด็กๆลากเส้น อ่า ลากเส้นตรงลงมานะลูกนะ คุณครูขออนุญาตนะคะ ลากเส้นตรงลงมาแบบนี้นะคะ และลากเส้นโค้งไปทางขวาแบบนี้นะลูก และโค้งมาตรงกลาง และลากเฉียงลงด้านขวาแบบนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นตัว R นะคะ อ่า R rabbit นะคะ ขออนุญาตลบนะคะลูกนะ โอเค อ่ะ ต่อไปนะคะ เป็นคำว่าอะไรลูก รูปอะไรคะ ดอกไม้ ดอกไม้ภาษาอังกฤษว่าอะไรลูก flower flower แปลว่าดอกไม้นะคะ ดอกไม้ flower ขึ้นต้นด้วยตัว F นะคะ ตัว F F flower นะคะ เด็กๆก็เขียนตัว F ลงไป ตัว F เขียนยังไงคะ อ่า มาดูพร้อมๆกันนะลูกตัวอักษรตัว F นะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นนะคะ ตรงลงมา อ่า คุณครูขออนุญาตลบนะคะ เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ใหม่เนาะ อ่า ขีดเส้นนะคะ ค่อยๆขีดนะลูก คุณครูเมย์ใช้คอมนะคะ อาจจะไม่ตรงนิดนึงนะลูกนะ เด็กๆขีดตรงๆนะคะ อ่ะ และเด็กๆก็ขีดไปทางขวาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ และตรงกลางหน่อย เด็กๆก็ขีดไปทางขวาอีกหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรตัว F นะคะ ตัว F นั่นเองอ่า ต่อมานะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรเอ่ย มีเขาด้วย มีเขาสองข้างเลย ตัวอะไรเขาไว้ใช้ไถนา ตัวอะไรลูก น้องควายนั่นเอง ควายนะคะ ควายภาษาอังกฤษว่า buffalo buffalo อ่า buffalo นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว B นะคะ ตัว B B buffalo นะคะ วิธีการเขียนตัว B นะคะ เด็กๆ เด็กๆเขียนนะคะ เขียนไปพร้อมๆกันลูก ลากเส้นตรงลงมานะคะอ่า และเด็กๆก็โค้งไปทางขวาและมาตรงกลางนะคะ และก็เริ่มจากตรงกลางนะคะ ลูกโค้งไปทางขวาและมาจบล่าง ซ้ายแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรตัว B นั่นเองค่ะ B buffalo นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูคำต่อไปนะคะ รูป นกอะไรคะลูกนกที่มีสีสวยๆนะคะ นกอะไรคะ นกแก้วนั่นเอง นกแก้วภาษาอังกฤษว่า parrot parrot นะคะ parrot ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว P นะคะ P parrot นั่นเอง เด็กๆคะวิธีการเขียนตัวอักษรตัว P นะคะ ให้เด็กๆลากเส้นอ่าตรงลงมาเหมือนเดิมเลย ลากเส้นตรงนะคะลงมา และโค้งจากบนซ้ายโค้งไปขวานะคะ และมาจบที่ กลางซ้ายนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะได้ตัวอักษรตัว P นะคะ P parrot นั่นเองค่ะ อ่าเสร็จแล้วนะคะคำต่อไปนะคะ รูปอะไรลูกที่เอาไว้กันฝนแล้วก็กันแดดได้ด้วยอ่ารูปอะไรคะ รูปร่มนั่นเอง ร่มภาษาอังกฤษว่า umbrella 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 นะคะ ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัว U นะคะ ตัว U นั่นเอง เด็กๆคะตัว U umbrella นะคะ วิธีการเขียนนะคะ ตัวนี้ง่ายมากเลย เหมือนเขียนภูเขาแต่ว่าคว่ำหัวลงนะคะ เด็กๆ เด็กๆก็ลากเส้นนะคะ โค้งลงและโค้งไปทางขวาและลากขึ้นแบบนี้นะคะ อ่า เด็กๆลากสวยๆนะคะ คุณครูเมย์ขออภัยด้วยนะลูกใช้ในคอมเนาะ เด็กๆก็ลากสวยๆนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายและลูกคำสุดท้ายตัวอะไรคะ มีเหล็กในด้วยต่อยเจ็บมากเลยทำน้ำหวานด้วยตัวอะไรลูก ผึ้งนั่นเอง ผึ้งภาษาอังกฤษว่า bee อ่า bee ผึ้งนะคะ ตัว B นั่นเอง เด็กๆคะวิธีการเขียนตัว B เราเขียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ วิธีการเขียนง่ายๆก็คือลากเส้นตรงลงมาอ่า และก็ลากจากซ้ายโค้งไปขวามาจบตรง กลาง และลากจากตรงกลางโค้งไปขวาและมาจบ ล่างซ้ายแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวอักษรตัว B นั่นเองค่ะ วิธีการเขียนนะคะ เด็กๆสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ หรือว่าเปิดไปพร้อมๆกันนะคะ และลองทำพร้อมๆกันได้นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้เรียนรู้ทั้งตัวอักษรและก็คำศัพท์ง่ายๆกันนะคะ เด็กๆ และเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้คุณครูเมย์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ Goodbye see you next time ค่ะ สวัสดีค่ะ